จ้ะสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ มื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง พืชผักที่ปลูกอยู่รอบๆบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะในพื้นที่ที่บ่หลายจ้ะ พามาเบิ่งบักนาวจ้ะพี่น้อง ว่ามันเป็นหน่วยดกแบบใดค่ะ ถือว่าดก อยู่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ อัน งาเพิ่นนี่งาเดียวไหมจ้ะ เริ่ม งาอ่อนลง เป็นเป็นทุกกิ่งเลยไหมจ้ะ มีทุกกิ่งเลยไหมค่ะพี่น้องมือ มือค่ะต้นก็บ่ใหญ่ปานใดดอก เบิ่งลงมาข้างล่างไหมจ้ะ ลงมาทางล่างทางพี่ จ้ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง เราปลูกไว้ ในครัวเรือนของเรานะจ้ะสิบ่ได้ซื้อเพิ่นไหมจ้ะ บัดนี้ เป็นหน่วยน้อยๆเป็นเออเป็นหน่วยจั่งซี้แล้วบัดนี้ มันก็เป็นหน่วยน้อยๆอีกไหมจ้ะเป็นดอกนี่ เป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยนี่จ้ะเป็นหน่วยน้อยๆ เป็นหน่วยน้อยๆอีก เป็นดอก มันเป็นต่อเนื่องกันเลยไหมจ้ะ เบิ่งจ้ะดกอัน หนักหน่วยแรง ให้พี่น้องเบิ่งว่า มันเป็นหลายไหมจ้ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งแหน่จ้ะงาน้อยๆ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เป็นดอกอีกแหมจ้ะ นี่อยู่ต่ำๆก็มีจ้ะ เก็บ ทุกครั้งที่เฮ็ด อั่น เมนูที่ต้องใส่บักนาวเนาะค่ะเก็บตลอด แล้วก็เก็บกิน อั่น บีบใส่ กินใส่น้ำ เฮ็ด อั่น น้ำ เฮ็ดน้ำแดงไหมจ้ะน้ำแดงโซดาเนาะจ้ะเนาะก็บีบใส่ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นดอกอีกไหมจ้ะ เห็นบ่จะเป็นดอกอีก คุณหมอนักวิทยาศาสตร์ อัน โค้ชแบงค์เนาะจ้ะเนาะเพิ่นเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าบักนาวมันมีประโยชน์หลาย ผลไม้ส้มส้มส้มเปรี้ยวๆนี่แม่จ้ะมันเป็นสาร ต้านมะเร็งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่า มื้อหนึ่งให้พี่น้องกินได้มื้อละสองหน่วย สองผลนะจ้ะ เพิ่นว่าประมาณนั้น มันสิดีต่อร่างกายค่ะห่างไกลจากมะเร็งพะนะเพิ่นว่าแม่จ้ะ พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะสวนเฮาต่อกันไปก็เป็นต้นข่าเด้ค่ะนั่น ต้นข่าอยู่ข้างในเพิ่นจ้ะ ค่ะเบิ่งความดกของมันแล้วมันก็เป็นตลอดปีบักนาวต้นนี้แม่จ้ะ พี่น้องมีที่ก็ปลูกเด้อค่ะเด้อหามาปลูกจ้ะอันนี้ปลูกเป็นเป็นกิ่งตอนมาค่ะ เป็นกิ่งตอน จะไปเบิ่งในแนวอื่นอีกจ้ะต้นบักนาวก็จะเป็นเตยหอมนะคะพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ติดบ้านติดครัวเลยค่ะเนี่ยเวลาที่ใส่งานครับ เอาไปใส่ ปรุงอาหารได้เลยจ้ะ เป็นเตยหอม นี่ก็เป็นปลาคาค่ะเป็นต้นคา ปลาคาเฮาว่าท่านไหนแยกออกไปนะจ๊ะสูงถ่วมหัวเลยจ้ะพี่น้อง จะเป็นข่าแดงข่าสีชมพูไหมจ๊ะ เป็นบอนหวานนะจ๊ะนี่บอนหวานแท้ต้นใหญ่ทอขาเฮานี่ค่ะ รสชาติหวาน นุ่มดีค่ะบ่คันจ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นพริก กำลังออกหน่วยนะจ๊ะเนาะ ต้นพริก เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะเก็บน้ำออกไปน้ำเรื่อยๆ จ้ะบักพริก ข้างบนนี่ก็เป็นยานางค่ะ ต้นไม้ผักพืชผักรอบๆบ้านรอบๆเฮือนเฮาเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นบักนาวไร้เม็ดนะจ๊ะนี่มะนาวไร้เม็ด จะน้ำหลายหลาย แต่เพิ่นจะบ่ดกปานใดค่ะเป็นห่างๆแต่ว่าหน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่น้ำหลายค่ะ กำลังเริ่มเป็นก็มีเป็น เป็นหน่วยใหญ่แล้วก็มีจ้ะ ถัดกันไปก็สิเป็น มะกอกน้ำนะจ๊ะ ต้นมะกอกน้ำกำลังเป็นดอก ถือฝนกำลังแตกยอดเป็นดอกนะคะนี่อยู่หลังบ้าน อันนี้หวานไหมคะนี่เวลากินของพิษเนาะคะของแสลงอิหยัง ปวดหัวอาเจียนเวียนหน้าอิหยังนี่ค่ะเอาหัวไปต้ม กินค่ะ จะออกเป็นเป็นคือตระกูลขมิ้นนะจ๊ะ ยาย่างดีคือกันค่ะเป็นสมุนไพร เป็นคะน้า คะน้า คะน้าเม็กซิกันที่เพิ่นว่าไหมคะต้นผงชูรสดีค่ะยอดหวานหวาน จ้ะ ทางนั้นก็จะเป็นผักตำลึง จ้ะ ยอด ผักตำลึงค่ะ ลวกกินได้ จ้ะต้นมันเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นว่ากันว่ามันบักเห็บไหมจ้ะนี่ ที่ให้ขึ้นต้นม่วงนี่จ้ะสิขึ้นไปน้ำต้นม่วงเนาะจ้ะเนาะ วันนี้น้ำน้ำคอคอลำต้นเพิ่นเนี่ยมันจะออกเป็นหน่วยนะคะเป็นหน่วยมัน นั่นนะจ้ะ นี่ก็เป็นเชอรี่ค่ะ เชอรี่ปลูกวางเดือนเมษาไหมจ้ะพี่น้องกับ เป็นหน่วยแล้วค่ะ เป็นหน่วยให้ผลผลิตแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะนี่เป็นหน่วยแล้วจ้ะ เป็นหน่วยรุ่นแรกเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะเป็นหน่วยแล้วเนาะ ข้างบนก็จะเป็น ผักไส้เลยค่ะผักไส้หน่อยบ้านเฮา จ้ะ ผักไส้หน่อย แล้วก็ผักเกษตรนี่จ้ะกำลังเป็นดอกผักเกษตรพื้นบ้านบ้านเฮานะจ้ะ อยากกินก็เลยเอามาปลูกไหมค่ะเดี๋ยวนี้จะค่อยบ่ค่อยหาหากินบ่ค่อยได้แล้วค่ะ นี่จ้ะ นี่ผักไส้
ยัง
จ้ะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ไว้เบิ่งคลายเครียดเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลายเครียด ขอบคุณพี่น้องที่เขามาแวะเขามาเบิ่งมาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็สิพยายามหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งหาคลิปที่มีสาระ ได้สาระได้ความเพลิดเพลินนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ